สวัสดีครับ จิณณภัทรการยาง channel วันนี้มาดูวิธีการ ยิงขึ้นขอบยางกันนะครับสำหรับสายเรโทรทั้งหลาย ที่ชอบยาง หน้าแคบๆ ตัวนี้ไซส์ยางจะอยู่ที่ สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด แม็กก็กว้างที่ สิบ นิ้วครึ่ง มาดูกันนะครับว่าจะเติมลมเข้าหรือเปล่า ครับเติมยังไงก็เติมไม่เข้าครับ ความห่างมันเยอะ ครับผม ยางกำลังขึ้นขอบแล้วครับ สำหรับสายเรโทรทั้งหลาย ยางสองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด ยางดึงขอบนะครับผม ครับผมขึ้นขอบได้หมดแล้วครับ สวยงามมากเลยครับ ชอบฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม นี่ครับสายเรโทรทั้งหลายครับ ยางสองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด กับแม็ก สิบนิ้วครึ่งครับผม ขอบคุณครับ